ถ้าคุณชอบเรื่องผี เรื่องลี้ลับ เรื่องหลอนๆ ต้องไม่พลาดเรื่องนี้ครับ คลิปนี้ขอขอบคุณ มังกรฟ้ามหารวย ลอตเตอรี่ออนไลน์ ซื้อได้ตลอด 24 ชั่วโมง add ไลน์ @b รวย ไปหลอนกันครับ
คนเผาผีท่านแรก น้องมิ้นเรซูเม่กับเรื่องที่มีชื่อว่าเรื่องหลอนซ่อนผี เป็นยังไงคะเรื่องนี้
ค่ะ ค่ะงั้นก็เริ่มเล่าเลยนะคะ
ค่ะ
ก็ก่อนอื่นก็สวัสดีพี่ออมอีกครั้งหนึ่งค่ะ สวัสดีพี่ออก พี่ตะวัน พี่ฝน น้องน้องทีมงานคืนเผาผี แล้วก็ผู้ฟังคืนเผาผีชาวฮูกไฟทุกท่านค่ะ ก็เรื่องนี้ค่ะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับคุณต้นค่ะ เมื่อประมาณปี 2560 ค่ะ ตอนนั้นเนี่ยค่ะ คุณต้นเนี่ยเขาทำงานเป็นพนักงานในบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งค่ะ ย่านพญาไทคุณต้นเนี่ยเขาทำงานอยู่หลายปีค่ะ ตอนนั้น คุณต้นเขามีความฝันอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าตั้งแต่ทำงานมาเนี่ยเขาก็อยากจะได้รถยนต์สักคันหนึ่งค่ะ เอาไว้ใช้งาน
ค่ะ
เพราะว่าปกติการไปทำงานของคุณต้นในทุกวันนะคะ คือคุณต้นเขาจะมีมอเตอร์ไซค์อยู่คันหนึ่งเขาก็จะขับมอเตอร์ไซค์ไปทำงานทุกวัน ไอ้ช่วงหน้าร้อนหน้าหนาวมันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ค่ะ แต่ว่าพอเป็นช่วงหน้าฝนเนี่ย คุณต้นเขารู้สึกว่ามันลำบากมาก บางทีที่ฝนตกหนักๆแล้วกำลังขับกลับบ้านเนี่ย พอฝนมันตกหนักมากก็ขับไม่ได้ ก็ต้องไปจอดหลบฝนตามใต้สะพานบ้าง ตามป้ายรถเมล์บ้าง
ค่ะ
บางทีเขาก็รู้สึกว่าเขาเหนื่อยงานเขาก็แย่อยู่แล้ว ยังต้องมาแบบเปียกฝนอีก พอมาปี 2560 เนี่ยค่ะ คุณต้นเขาก็เลยตอนนั้นมีแฟนด้วย ก็เลยแบบไม่อยากให้แฟนต้องแบบลำบากด้วยกันเวลาฝนตกก็ตัดสินใจเลยค่ะ
อืม ค่ะ
ซื้อรถยนต์มือสองสักคันหนึ่งเอาไว้ใช้งานค่ะ คุณต้นเขาก็ไปกดเข้ากลุ่มต่างๆตาม Facebook ค่ะ เป็นกลุ่มตามหารถมือสอง ซื้อขายรถมือสองสภาพดีจากเจ้าของขายเองบ้าง เต็นท์บ้าง คือตัวคุณต้นเขาไม่มียี่ห้อหรือว่ารุ่นรถในใจค่ะ เขาขอแค่แบบรถที่สภาพโอเค ราคาโอเค เพื่อที่จะแบบไม่ต้องลุยแดดลุยฝนไปทำงาน เขาก็ ดูรถค่ะ ดูรถในเพจไปเรื่อยๆ จนคุณต้นเขาไปเจอเต็นท์รถที่หนึ่งค่ะ ซึ่งขายรถมือสองยี่ห้อหนึ่ง สภาพรถเนี่ยดูแล้วดีมากเลย แล้วก็ราคาก็โอเคมาก พอดีกับเงินที่คุณต้นเขาประมาณการไว้
ค่ะ
คุณต้นเขาก็เลยทักแชทค่ะ ทักแชทไปพูดคุยกับคนที่โพสต์ แล้วก็ นัดหมายดูรถกันในวันจันทร์ค่ะ ซึ่งมันเป็นวันที่คุณต้นเขาหยุดงานพอดี
อืม
พอวันหยุดค่ะ คุณต้นเขาก็ไปดูรถกับเต็นท์ที่ติดต่อไว้ ตัวคุณต้นเนี่ยค่ะ ก่อนไปดูรถเนี่ยเขาก็ ศึกษาหาความรู้วิธีการเช็ครถต่างๆ จากใน YouTube ไป พอไปถึงเต็นท์รถเขาก็แบบขอดูรถตัวอื่นๆ ในเต็นท์ที่แบบราคาใกล้เคียงกันเป็นรถใน segment เดียวกันประเภทเดียวกันด้วย คุณต้นเขาก็พยายามค่ะ ที่จะเลือกดูรถที่สภาพดี มีป้ายทะเบียนเป็นป้ายกรุงเทพ เพราะว่าเขาก็แบบกะว่ามันจะได้ง่ายต่อการโอนการต่อทะเบียนรถ หลังจากคุณต้นเขาดูมาหลายคันค่ะก็
ค่ะ
ในที่สุดเขาก็ได้เลือกซื้อรถเก๋งมือสองสภาพดียี่ห้อหนึ่งกับทางเต็นท์นี้ค่ะ จากการตรวจสอบดูสภาพรถเนี่ยคุณต้นเขาบอกว่าสีรถเนี่ยก็เป็นสีเดิมค่ะไม่ได้ทำตัวถังก็ไม่มีร่องรอยของการถูกชน มีริ้วรอยขีดข่วนขนแมวรอบตัวรถนิดหน่อยซึ่งมันก็เป็นธรรมดาของรถยนต์มือสอง
อืม
ตัวเครื่องยนต์ก็ใช้งานได้ตามปกติโครงสร้างรถก็แข็งแรงไม่ได้บุบเสียหายสภาพภายในก็สะอาดเรียบร้อยดี และอีกอย่างหนึ่งก็คือรถคันนี้ เจ้าของเต็นท์เขาบอกว่าเคยเป็นรถของผู้สูงอายุ ท่านขับไม่ไหวแล้วก็เลยขาย
อืม
ก็ยิ่งทำให้คุณต้นเขาแบบ โอเคมากค่ะเพราะว่า เขาพูดให้มินฟังว่าจากประสบการณ์ตัวเขาเนี่ยเขาบอกว่าคนสูงวัยส่วนใหญ่เนี่ยมักจะดูแลรถดี
อา
แล้วก็ไม่ได้ใช้งานรถหนักมาก
ค่ะ
เขาก็เลยตัดสินใจเอาเลยค่ะ พอได้รถคันนี้มา วันนั้นก็ขับไปรับแฟนที่ทำงานเลยแล้วก็คิดเอาไว้ว่าเดี๋ยววันหยุดอาทิตย์หน้าเดี๋ยวจะเอารถเนี่ยไปให้พระเจิมที่วัด
ค่ะ
แต่ในคืนแรกค่ะ ที่เอารถกลับมา ระหว่างที่คุณต้นเขานอนอยู่ค่ะ อยู่ดีๆเขาก็ได้ยินเสียงแตรรถมันดังปรี๊น
อืม
ขึ้นมาเลย คุณต้นเขาตกใจเขาก็เลยรีบลุกไปดูรถค่ะคว้ากุญแจรถแล้วก็วิ่งจากห้องนอนชั้น2ของบ้านวิ่งลงไปที่โรงรถค่ะ ระหว่างนั้นนะคะหมาของข้างบ้านมันก็เห่าเพราะว่ามีเสียงแตรมันก็เหมือนมันเห่าเห่าสักพักมันก็แบบ เหมือนจะกะเห่าเห่าแล้วก็หอนด้วย
อืม
มาใส่คุณต้นค่ะ คุณต้นเขาก็เลยหันไปทำเสียงแบบ ใส่มันแบบแต่ไม่กล้าด่ากลัวเจ้าของหมาเขาได้ยิน
ค่ะ
แต่ตอนนั้นนะคะคือเสียงแตรรถเนี่ยมันเงียบไปแล้ว เวลาตอนนั้นประมาณ 4 ทุ่มค่ะคุณต้นเขาก็เลยแบบปลดล็อกรถแล้วเขาก็เช็คนู่นนี่ในรถปิดรถแล้วเขาก็ล็อก แล้วเขาก็กลับเข้าขึ้นบ้านไปนอน พอเช้าค่ะคุณต้นเขาก็ตื่นขึ้นมาอาบน้ำแต่งตัวจะไปทำงานใส่รองเท้าอะไรเสร็จก็เดินไปเปิดประตูบ้านไว้แล้วก็จะไปที่รถจะไปถอยรถออก แต่พอเดินไปที่รถอะค่ะ เขาบอกเขาตกใจเลย เพราะประตูรถฝั่งคนขับมันเปิดอยู่ค่ะ
หือ
คุณต้นเขาตกใจเขานึกว่าเอาแล้วขโมยงัดรถแน่นอน แต่พอคุณต้นเขาเข้าไปดูภายในรถอะค่ะมันก็ไม่มีอะไรหายค่ะของทุกอย่างอยู่ปกติดีหมดพี่ออม
ค่ะ
เงินที่คุณต้นเขาใส่เอาไว้ในรถเอาไว้จ่ายค่าทางด่วนนะคะก็ไม่หายใจหนึ่งตอนนั้นค่ะคุณต้นเขาก็คิดว่า หรือเมื่อวานเนี่ยเขาปิดล็อกรถไม่สนิท แต่เขาก็คิดว่าถ้าเขาล็อกรถไม่สนิทรถมันก็ต้องร้อง เขาก็แบบได้แต่งงว่าแล้วมันเปิดได้ยังไงแต่ก็ ไม่รู้ยังไงก็ปล่อยมันผ่านไปค่ะไอ้เรื่องวันนั้นมันก็ผ่านไป
ค่ะ
หลังจากนั้นอ่ะคุณต้นเขาก็ใช้รถต่อไปอีกประมาณ 2-3 สัปดาห์ค่ะตอนแรกทุกอย่างปกติดี จนวันหนึ่งค่ะ
ค่ะ
ระหว่างที่คุณต้นเขาขับรถกลับบ้าน เขาบอกว่าอยู่ดีๆเขาได้กลิ่น เป็นกลิ่นแบบเหม็นเน่าบนรถเลยเน่าเหมือนอะไรตาย
หือ
คุณต้นเขาก็คิดว่า จิ้งจกหรือว่าหนูมันไปตายในช่องแอร์หรือเปล่า คือเขาบอกกับมินว่ามันเหม็นมากเหม็นจนแบบเขาต้องเปิดกระจกขับ แต่พอขับไปสักพักค่ะไอ้กลิ่นเหม็นเนี่ยก็หายคุณต้นเขาก็เช็ค AC อะไรภายในรถก็ปกติเขาก็ขับต่อไป พอขับไปอีกสักพักค่ะอยู่ดีๆรถดับกลางถนนเลย แต่โชคดีมากที่ว่ามันไปดับตรงแยกแล้วรถมันติดไฟแดงพอดี คุณต้นตอนนั้นเขาก็บอกว่าคิดละว่าแบบเอาละรถเริ่มมีปัญหาแล้วอาการเริ่มออก
ค่ะ
คือเขาบอกว่าจริงๆตอนที่เขาจะซื้อรถมือสองเนี่ยเขาทำใจไว้บ้างแล้วแหละแต่พอมันเกิดอาการรถเป็นนู่นเป็นนี่มันก็หงุดหงิด
ค่ะ
คุณต้นเขาก็ขับค่ะขับมาถึงบ้านเขาก็ตัดสินใจเลยว่าเนี่ยพรุ่งนี้วันหยุดพอดีเดี๋ยวเขาเอารถไปเจิมดีกว่าเพราะว่าเขาคิดนานแล้วว่าจะทำแต่ไม่ได้ทำสักทีจนใช้รถมาจะครบเดือนอยู่แล้ว
ค่ะ
คืนนั้นค่ะคุณต้นเขาก็ขึ้นไปนอนค่ะช่วงประมาณ สี่ทุ่มครึ่ง ค่ะ อยู่ดีๆหมาข้างบ้านเอาอีกแล้วค่ะ เห่า มันส่งเสียงเห่าเห่าแล้วมันก็หอนหอนดังมากมาทางบ้านคุณต้นเลย แต่รอบนี้มันดังกว่าเดิมค่ะพี่ออมตรงที่ว่า
ค่ะ
หมาในซอยมันมาช่วยด้วย
อื้อฮือตามเพื่อนมาอีก
คุณต้นเขาก็เลยเปิดหน้าต่างค่ะเปิดหน้าต่างดูจากห้องนอนตัวเองชั้นสองมองมาที่หน้าบ้าน
ค่ะ
เขาบอกเขาเห็นหมาในซอยมายืนมุงกันเต็มหน้าบ้านเขาเลย คุณต้นเขาก็รำคาญค่ะจะหลับก็หลับไม่ได้ตะโกนส่งเสียงลงไปหมามันก็ไม่ไปก็เลยลุกจากเตียงค่ะ แล้วก็เอาไม้เบสบอลไปด้วยกะว่าจะเอาไปแบบไปทำท่าถือขู่ไล่หมาที่มันมาเห่าหอนหน้าบ้านให้มันหนีไป
อืม
เขาก็ถือไม้เบสบอลค่ะลงไปพอลงไปถึงคุณต้นเขาก็เห็นว่าไอ้หมาทุกตัว มันยืนมองไปทางรถของเขาที่จอดอยู่ในโรงรถค่ะ แล้วมันก็ไม่ยอมหยุดหอนไม่ยอมหยุดเห่าบางตัวก็เห่าบางตัวก็หอน คุณต้นเขาก็นึกเอะใจค่ะเขาก็เลยหันมองไปที่รถตัวเอง เขาบอกว่าพอหันไปมองเนี่ย เขาเห็นเป็น เงาตะคุ่มตะคุ่มเหมือนคนนั่งอยู่ที่นั่งคนขับค่ะ
อืม
และไอ้ประตูรถทางด้านคนขับมันก็แง้ม ออกอยู่นิดนึง นาทีนั้นคุณต้นเขาคิดเลยว่าขโมยมางัดรถ
ค่ะ
เขาก็เลยแบบ พยายามถือไม้เบสบอลให้มันแน่นๆแล้วเขาก็เดินค่ะก้มย่องไปที่รถกะว่าเดี๋ยวไปถึงก็จะ กระชากประตูรถแล้วจะตีเลย เพราะว่าคนนั้นเงาที่เห็นนะนั่งอยู่ที่เบาะคนขับเลย คุณต้นเขาก็เอาเลยค่ะก้มตัวย่องตรงไปที่รถ พอไปถึงประตูรถเขาก็เปิดกระชากประตูรถออกแล้วเขาก็ตีเลยค่ะ ตีเต็มแรงเลย เสียงดังปุ๊ก
เออ
ไอ้ที่ฟาดลงไปนะคะ มันเป็นเบาะรถค่ะ
อ้าว
ในรถไม่มีใครเลย
ค่ะ
ตอนนั้นคุณต้นเขาคิดว่าถ้ามันเป็นขโมย มันก็เป็นไปไม่ได้เพราะว่าตอนที่ก้มย่องมามองอยู่ตลอดว่าเงามันอยู่ ตอนนั้นนะคะคุณต้นเขาบอกว่าถ้าเรื่องเล่าเรื่องอื่นอาจจะคิดแบบไม่รู้ว่าสิ่งที่เจอคืออะไรแต่เขาบอกว่าตอนนั้นเขารู้เลยว่าเขารู้แล้วว่าเขาเจอแล้ว เขาขนลุกมากเขาพาออกจากโรงรถเขาวางไม้เบสบอลทิ้งไว้ที่พื้นเลยค่ะ
ค่ะ อืม
แล้วเขาก็วิ่งตรงขึ้นห้องนอนเขาเลยชั้น2คืนนั้นเขาบอกเขาไม่ได้นอนเลยทั้งคืนคือ เขาลุกมาสวดมนต์แล้วก็แผ่เมตตาจะแผ่ก็แผ่ไม่ถูกไม่รู้ว่า จะแผ่ให้อะไรก็เลยบอกว่าแผ่เมตตาให้ดวงวิญญาณในรถหรืออะไรก็ไม่รู้ที่มาหลอก พอเช้าค่ะคุณต้นเขาก็เอารถไปเลยค่ะไปเจิมที่วัดแห่งหนึ่งที่ดังในเรื่องการเจิมรถเลย
ค่ะ
เขาก็ไปค่ะไปถึงก็ ทำตามขั้นตอนค่ะต่อแถวรอ เอารถตัวเองเข้าไปพอไปถึงคิวรถของตัวเอง หลวงพี่ที่วัดท่านก็เดินมา หน้ารถ
ค่ะ
พอออกมาเห็นรถค่ะ ท่านพูดกับคุณต้นประโยคเดียวสั้นๆเลยค่ะ ท่านบอกว่า ท่านไม่เจิมให้
ฮะ
คุณต้นเขาก็เป็นเหมือนพี่ออมเลยค่ะ งงฮะ
แปลกมากนะ
ท่านบอกท่านไม่เจิมให้ดีกว่าท่านพูดแบบนี้คุณต้นก็ถามค่ะท่านก็บอกว่า ท่านแนะนำว่าให้เอารถเนี่ยไปคืนเจ้าของดีกว่า เพราะว่าเจ้าของเขาไม่อยากให้ใคร คุณต้นเขาก็บอกว่าหลวงพี่ผมจะคืนได้ยังไงคือผมอะซื้อมาจากเต็นท์รถ หลวงพี่เขาก็เลยบอกว่าแบบไอ้ถ้าโยมไม่คืนเนี่ย มันก็เป็นสิทธิของโยมแหละแต่ว่าเจ้าของรถอะเขายังอยู่กับรถคันนี้นะ แล้วเขาก็แบบเหมือนไม่ได้ต้อนรับ ให้พระเจิมให้ด้วย เหมือนเจ้าของรถเขาห่วงมาก
ค่ะ
คุณต้นตอนนั้นเครียดเลยค่ะแล้วหลวงพี่ก็ไม่เจิมจริงๆนะคะพี่ออมคือไม่เจิม
ก็คือพูดแค่นั้นเลยแล้วก็คือยังไงก็ไม่เจิมให้
ไม่เจิมด้วย น้ำมนต์ก็ไม่ลดให้ไม่อะไรให้ออกเลยให้ถอยรถออกไปเลย
โอ้โฮ
คุณต้นเขาก็เลยตัดสินใจค่ะ มีรุ่นพี่อยู่คนหนึ่งที่คุณต้นเขาสนิทก็ไปให้พี่ท่านเนี้ยเขาช่วยสืบหาที่มาที่ไปของรถให้ค่ะ
ค่ะ
ก็ยังโชคดีที่ว่าคุณต้นเขารอบคอบก่อนหน้านี้ที่มิ้นเล่ารายละเอียดไปก็คือว่าคุณต้นเขาพยายามหารถที่เป็นทะเบียนกรุงเทพ เขาก็ส่งประวัติของรถคันนี้ค่ะโดยส่งทะเบียนรถเนี่ยไปให้พี่รุ่นพี่เขาเนี่ยแหละช่วยเช็คให้หน่อย สักพักพี่เขาก็ส่งข้อมูลผ่านแอปเขียวมาหาว่า รถเนี่ยเคยเป็นของใคร อยู่ที่ไหนมาก่อน โชคดีมากเลยว่าเจ้าของคนเก่าและที่อยู่เก่าเนี่ยอยู่ภายในกรุงเทพแต่อยู่ชานเมือง
ค่ะ
คุณต้นเขาได้ที่อยู่เขาก็เดินทางเลยค่ะขับรถคันนี้แหละ ไปหาเจ้าของรถคนเก่า ก็ไปค่ะเปิด GPS ไป ก็ไปถึงค่ะไปจนถึงบ้านหลังนี้ก็ไปถึงบ้านก็เป็นบ้านหลัง แบบบ้านเดี่ยวค่ะแถบชานเมืองเลย
ค่ะ
คุณต้นเขาก็กดกริ่งค่ะกดกริ่งได้สักพักหนึ่ง ก็มีผู้ชายคนหนึ่งค่ะเขาวิ่งออกมา ผู้ชายคนนี้พอเขาวิ่งออกมาเขามองหน้าคุณต้นแล้วเขาก็มองรถคุณต้น พอเขามองรถปุ๊บเขาก็เปิดบ้านให้เลย คุณต้นเขาก็ถามเลยค่ะว่าสวัสดีครับพี่พี่เป็นเจ้าของรถคันนี้ใช่ไหมครับ พี่เขาก็ตอบอ๋อใช่ครับ แต่ว่าคุณต้นเขาบอกกับมิ้นว่าผู้ชายคนนี้ดูแล้วอายุน่าจะไม่เกิน30ซึ่งที่เขาน่ะรู้มาจากเจ้าของเต็นท์น่ะคือรถคันนี้เป็นของผู้สูงอายุนี่ มันไม่น่าจะใช่เจ้าของรถเขาก็เลยบอกว่าคุณต้นเขาก็ถามเลยว่า พี่รถเนี้ยรถพี่เหรอครับ ทำไมพี่ถึงขายล่ะครับอะไรเงี้ย พี่คนนั้นเขายังไม่ทันได้ตอบอะไรพี่ต้นเขาตัดสินใจเขาเล่าเลยค่ะเขาก็เล่าเลยว่าพี่ผมไปซื้อรถคันนี้
ค่ะ
มาจากที่นี่นะมาจากเต็นท์นี้นะ แล้วก็เล่าเลยว่าตัวเองเจออะไรบ้างเล่าเหมือนที่มินเล่าให้พี่ออมฟังเลย
ค่ะ
ผู้ชายเจ้าของรถคันเก่าคนนี้ค่ะเขาก็บอกว่าแบบเขาพูดตรงๆนะไอ้รถคันนี้ไม่ใช่รถเขาหรอก แต่ว่ามันเป็นรถของคุณพ่อเขา
อืม
ทีเนี้ย พี่ต้นเขาก็ถามว่าเอาแล้วทำไมพี่ถึงขายล่ะครับทำไมคุณพ่อถึงขาย พี่เขาก็บอกว่าเขา ต้องตัดใจขายรถคันนี้เพราะว่า ปกติคุณพ่อของเขาเนี่ยใช้รถคันนี้อยู่เป็นประจำ คุณพ่อเนี่ยเป็นคนรักรถมาก เมื่อประมาณ6 เดือนก่อนในปีเดียวกันเนี่ยค่ะในปี2560เนี่ย
ค่ะ
คุณพ่อของพี่เจ้าของรถคันเก่าคนนี้เขาก็มีแพลนค่ะจะขับรถไปงานบุญของเพื่อนที่ต่างจังหวัด ก็กะว่าจะออกแต่เช้ามืด แต่ก็ตามประสาคนรักรถอะค่ะกลัวรถไม่เอี่ยม
ค่ะ
ไม่สวยก็จะเช็ดจะทำความสะอาดตอนเช้าก่อนจะออกก็กลัวเดี๋ยวออกสายแล้วรถติด ตอนประมาณ 4 ทุ่มค่ะ คุณพ่อของพี่คนนี้เขาก็เลยลงมาเช็ดรถทำความสะอาดค่ะ มาลงแว็กมาทำนู่นทำนี่กับรถค่ะ แต่สักพักหนึ่งทุกคนในบ้านเขาได้ยินเสียงแตรดังปรี๊ด ขึ้นมาค่ะ ทุกคนในบ้านเขาก็เลยวิ่งออกมาดูรวมถึงพี่ผู้ชายเจ้าของรถคันนี้ด้วย
ค่ะ
เขาบอกว่าเขาออกมาค่ะแล้วเขาเจอ คุณพ่อเขาเนี่ยนั่งอยู่ที่เบาะคนขับค่ะ
หือ
ฟุบหน้าลงไปกับแตรรถที่พวงมาลัย เหมือนกับว่าน่าจะหมดสติค่ะ พี่เจ้าของรถคันนี้เขาก็เลยรีบอุ้มคุณพ่อเขาเนี่ยใส่รถเนี่ยพาใส่เบาะหลังรถแล้วเขาก็ไปโรงพยาบาล แต่ว่าพอไปถึงโรงพยาบาลนะคะโรงพยาบาลเขาแจ้งว่า คุณพ่อเนี่ยเขาน่าจะเสียชีวิตตั้งแต่ก่อนมาแล้ว จากสภาวะหัวใจล้มเหลวเฉียบพลันค่ะ
อ๋อ
ก็คือตอนที่พี่คนนี้ไปเจอเขา ที่หน้าเขาฟุบลงไปกับแตรรถเนี่ยคือเขาเสียแล้ว ก็ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา พี่คนนี้เขาก็เลยจำเป็นที่จะต้องขายรถเขาก็เลยไปขายผ่านเต็นท์รถที่พี่ต้นไปซื้อมาเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ
เขาบอกว่าตอนแรกเนี่ยเขาฟังเขาไม่ได้คิดอะไรเขาบอกเขารู้สึกเศร้าใจทุกครั้งเวลาเขาเห็นรถคันนี้เขาก็เลยขายแต่ว่าเขาอ่ะไม่รู้ว่าดวงวิญญาณของคุณพ่อเขาเนี่ยยังติดอยู่ในรถหรืออะไรเขาบอกเขาไม่รู้เพราะเขาไม่เคยเจอเลย
อา
แต่พอคุณต้นเล่าให้เขาฟังเนี่ยถึงเหตุการณ์ที่ได้ยินเสียงแตร เห็นเงา และช่วงเวลาที่คุณต้นเจอต่างๆเนี่ยเขาก็เลยแน่ใจว่าดวงวิญญาณที่เห็นเนี่ยน่าจะเป็นคุณพ่อเขาจริงๆ
ค่ะ
คุณต้นนะคะกับเจ้าของรถคันเก่าคนนี้เขาก็เลยตกลงกันค่ะไปหาพระที่วัดที่ใกล้ใกล้บ้านของเจ้าของรถคันนี้แหละ
ค่ะ
แล้วก็ไปขอให้พระท่านทำพิธีถอดถอนดวงวิญญาณนะคะให้ถอดถอนดวงวิญญาณออกจากรถ
อืม อืม
แล้วก็ปะพรมน้ำมนต์อะไรเพื่อเป็นสิริมงคลพระท่านก็ทำให้ค่ะ
ค่ะ
แต่พอทำเสร็จแล้วออกมาเนี่ย พี่ผู้ชายคนนี้เขาก็ไปจุดธูปค่ะจุดธูปดอกนึงแล้วเขาก็เดินไปหน้ารถแล้วเขาก็เหมือนกับพูดกับพ่อเขาว่าแบบ ให้เลิกยึดติดกับรถคันนี้นะแบบว่าเขาขายรถไปแล้วเนี่ยมีคนมาซื้อไปแล้วนะอย่างนู้นอย่างนี้เหมือนเขาคุยกับพ่อเขาอะ
ค่ะ
แล้วเขาก็เหมือนขอให้พ่อเขาไปสู่สุคติอย่างนั้นอย่างนี้ หลังจากวันนั้นที่ไปทำอะค่ะพี่ต้นเขาก็กลับมาก็ยังใช้รถอยู่ไม่ได้ขายทิ้งไม่ได้อะไรแต่ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาไอเหตุการณ์แปลกๆหรืออะไรมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นกับพี่ต้นค่ะจน ทุกวันนี้ พี่ต้นเขาก็ไม่ได้ใช้รถคันนี้แล้วเขายกให้คุณพ่อเขาใช้แต่ว่าก็ไม่มีอะไรที่ไม่ดีเกิดขึ้นอีกเลยค่ะพี่ออม
อืม
เรื่องทั้งหมดก็ประมาณนี้ค่ะพี่ออม
โอ้ อยากรู้นิดนึงที่บอกว่าครั้งแรกเลยที่คุณต้นเจออะค่ะเขาบอกว่าประตูรถเนี่ยเปิดเองคือเปิดในลักษณะคือเปิดกว้างเลยไหมเหมือนแบบว่า
ค่ะ
หรือว่าแค่แง้ม
เป็นแบบเหมือนแง้มค่ะเหมือนประตูเปิดปิดไม่สนิท
อ๋อเหมือนโดนแบบปลดล็อกเอาไว้แล้วก็ปิดเราปิดไม่สนิทเอาไว้เฉยๆค่ะโอ้โห
ใช่ค่ะพี่ออม
คือ เอาอย่างนี้ดีกว่าเหมือนจิตอะจิตของคุณพ่อ ยังผูกติดอยู่กับของที่เขารักก็คือรถยนต์
ค่ะ อืม ค่ะใช่ค่ะคิดว่าเป็นอย่างนั้นเพราะว่า เขาน่าจะเสีย กระทันหันด้วยหัวใจล้มเหลวคงไม่ได้แบบเตรียมตัวอยู่แล้ว แล้วก็อาจจะห่วงรถมากด้วยเพราะว่าครั้งสุดท้ายก่อนเสียก็ลงมาเช็ดรถ ก็เลยอาจจะยึดติดกับตัวรถคิดว่าแบบนั้นค่ะ
คือแบบออมมาเคยเห็นนะคะที่เป็นแบบผู้ใหญ่อย่างคุณพ่อหรือคุณปู่คุณตาอะไรอย่างเงี้ยที่เวลาเขามีรถนะเขาจะเช็ดจนสะอาดข้างนอกข้างในคือแบบรักมากแล้วรถเนี่ยรถสภาพดีด้วยนะจะบอก
จริง ใช่จริงค่ะจริงมาก
ออมว่าอาจจะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่คุณต้นบอกว่าซื้อรถคันนี้แหละเพราะว่า คนที่สูงอายุอ่ะเขาดูแลรถดี
ใช่ <chuckles>
เลยตัดสินใจซื้อเลย
ใช่ค่ะ
โอ้แต่ว่าอีกจุดหนึ่งคือแบบที่บอกว่าพอส่งโรงพยาบาลแล้วคุณหมอบอกว่าคือเสียก่อนหน้านี้แล้วคิดดูว่าคือต้อง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เออคือแบบตั้งใจที่จะขับไปให้ถึงบ้านน่ะ
อืม
เหมือนแบบ ฝืนจนไปหมดลมหายใจที่บ้านพร้อมกับรถที่ตัวเองรัก แล้วก็ที่บ้านตัวเองเลย
อืมแต่ลูกชายเขาอะค่ะเขาก็บอกกับคุณต้นว่าเขาไม่ได้ขายรถเพราะว่าเจอวิญญาณหรืออะไรแต่แค่แบบทุกครั้งพอมองเห็นรถมันคิดถึงพ่อ
อ๋อ
ก็เลยขายดีกว่าเพราะว่าสะเทือนใจแต่ไม่เคยเจอเหตุการณ์หรือเจอคุณพ่อเลย เขาก็เลยขายแต่ไม่ได้คิดว่ารถตัวเองอะมีวิญญาณหรือว่ามีคุณพ่ออยู่ในนั้น
โอ้ ค่ะ
ใช่ค่ะ
โอ้แต่ก็นะขนาดเอาไปเจิมที่วัดแรก หลวงพ่อไม่เจิมให้อ่ะแล้วก็บอกว่าให้คืนเจ้าของเลยอ่ะ
หลวงพ่อไม่เจอไหม ใช่ค่ะ
แสดงว่าต้องเห็นอะไรแน่เลย
คิดว่าหลวงพี่น่าจะเห็นค่ะแต่ว่าคุณต้นเขาบอกว่าเขาอะอิจฉามากเลยแบบเวลาคนอื่นที่ไปเจอพระและพระท่านยอมบอกว่ามีอะไรมีอะไรหรืออะไรแต่ของคุณต้นเขาถามยังไงก็ไม่บอกบอกแค่ว่าไม่เจิมให้
ค่ะ
แบบไปเคลียร์อย่างอื่นก่อนดีกว่า
โอ้ โหจริงๆพูดมาขนาดนี้แล้ว พูดอีกนิดนึงแบบเราจะอาจจะสบายใจมากกว่านี้เพราะว่า
<chuckles> ใช
มันทิ้ง่ไว้กับความสงสัยอะว่าเอ๊ะ หลวงพี่เห็นอะไรอะ
อืมจริงค่ะหรือว่าพระท่านอาจจะพูดไม่ได้หรือเปล่านี้เราก็ไม่แน่ใจนะคะ
โอ้นะแต่ว่า ก็อาจจะเป็นไปได้
อืม
อ๋อจิตยังผูกอยู่กับรถที่รักแต่สุดท้ายก็เหมือนท่าน ก็ยอม
ใช่ค่ะ
ทุกวันนี้รถคันนี้ก็ยังอยู่ถูกต้องไหมคะ
อยู่ค่ะพี่ออมยังอยู่ค่ะ
สภาพดีเหมือนเดิม
ดีค่ะ
อ๋อ นะก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่แบบว่า จริงๆก็เชื่อเรื่องนี้นะคะว่าจิตสุดท้ายเราผูกติดหรือว่าเราผูกพันกับสิ่งไหนอะจิตเราก็จะอยู่กับสิ่งนั้น
อืมใช่ค่ะ
แล้วก็
มินก็เชื่อแบบนั้นเหมือนกัน
เนาะโอ้โหก็นี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดนะคะจากน้องมิ้น เรซูเม่
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอ้น่ารักมากๆเลยเป็นสายแรกของเรานะคะแล้วก็กับเรื่องนี้รถหลอนซ่อนผี
ค่ะพี่ออม
ติดตามกันได้เลยนะคะน้องมิ้น
ได้ค่ะขอบคุณมากมากค่ะพี่ออม
นะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะวันนี้ ได้ค่ะถ้ามีเรื่องหลอนๆก็ติดต่อกันมาได้อีกนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ได้ค่ะเดี๋ยววันนี้จะอยู่เฝ้าทั้งคืนเลยค่ะ <chuckles>
โอ้ขอบคุณมากๆเลยอยู่เป็นเพื่อนกันนะคะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะน้องมิ้น
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฟังผีแบบสดๆ ได้ที่ช่องคืนเผาผี Ghost Night ทุกวันพฤหัสและศุกร์ตั้งแต่3 ทุ่มเป็นต้นไป